มันเงียบแท้ น้ำแดง ไปปลาไม่ลอยเลยครับ ไปดูข้างใต้ดิ ไม่เห็นปลาเลย เงียบกิ๊บ ไม่โดน มันเอี้ยวกลับมาพอดีเลย เอ้าโดน โดน โดนตรงไหนอ่ะ โอ้ ช่อนปอก ก็ไม่ปอกเท่าไหร่นะโอ้โดนหางหลุดหลุด หลุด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  หลุดหลุด <laughs> โอ้ใสสวยอยู่ ใช้สวยอยู่อ้วนตับ โอ้โหมันมันกำลังจะเลี้ยวไปพอดีเลย อืม ครับ สวย อ่างวางยาง อือหือมันกำลังจะเลี้ยวลงเลย หาง <laughs> เกือบไม่ได้กิน ใช้ป่นใช้ปน ผมก็มองมันตั้งนานเลยว่ามันใช่ไหม ตามกันต่อครับ สวยๆครับเฮ้ยไปส่งของด้วยได้ปลาด้วย นี่ลูกดอก ช่างกองบางอ้อ แผบางอ้อ แยม เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับนะนะ